ดูดาวธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีทั้งดาวหาง Leonard ฝนดาวตกคนคู่ ดาวศุกร์ แล้วก็ยังมีอีกหลายปรากฏการณ์ให้ทุกๆคนชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าเรื่องของปรากฏการณ์เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง เนื่องจากว่าปรากฏการณ์ที่น่าสนใจในเดือนนี้ก็มีหลายอย่างนะ ซึ่งเราจะเล่าให้ฟังสั้นๆ และเดี๋ยวก็จะมีคลิปย่อยอีกมาอีกทีนะครับอ่ะช่วงนี้ ช่วงนี้ก็คืออ่าผมก็งานยุ่งอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆมาฝึกดูดาวกันนะครับ คลิปอาจจะพูดเร็วนิดหนึ่ง ก็ค่อยๆฟังกันไปนะครับ เอาละเริ่มกันเลยเปล่าก็ปรากฏการณ์ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ให้มองไปที่ท้องฟ้าช่วงหัวค่ำแล้วก็เช้ามืดนะครับ ซึ่งเราก็จะแบ่งปรากฏการณ์ออกเป็นดาวเคราะห์นะครับ ดวงจันทร์ ทางช้างเผือก แล้วก็ดาวหางนะครับ special สำหรับเดือนนี้ แล้วก็จะเล่าเรื่องของสุริยุปราคาที่ไม่ได้เห็นในเมืองไทย แต่ว่าเกิดในเดือนนี้นะครับ เอาล่ะ ก็เราก็จะขอเริ่มที่วันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ สำหรับวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยดวงจันทร์จะยังอยู่ฝั่งข้างแรมอยู่นะครับ ดวงจันทร์จะอยู่ข้างแรมอยู่ แล้วก็จะเกิดปรากฏการณ์จันทร์ดับในวันที่สี่ธันวาคม ซึ่งจะเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงที่บริเวณขั้วโลกใต้นะ ไม่เห็นในประเทศไทยนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นก็คือมาเป็นวันที่ห้า หก เจ็ด ก็จะเป็นช่วงประมาณวันที่เจ็ดนะครับ ที่ดวงจันทร์จะมาปรากฏอยู่ใกล้ๆกับดาวศุกร์นะครับ นี่คือดวงจันทร์นะ นี่คือดวงจันทร์ แล้วก็อันนี้ก็คือดาวศุกร์นะครับ ซึ่งจะปรากฏอยู่ใกล้กันในระยะไม่กี่องศานะ ประมาณราวๆหกองศาครับผม ทีนี้ต่อจากนั้นก็คือเราก็จะมาดูดวงจันทร์ต่อนะครับ สำหรับดวงจันทร์เนี่ยวันที่เจ็ดเสร็จขยับต่อก็จะเป็นวันที่แปดก็จะไปอยู่ข้างๆดาวเสาร์นะครับ วันที่เก้าไปใกล้ๆดาวพฤหัสบดี ในเขตกลุ่มดาวแพะทะเลนะ ก็ช่วงนี้ก็จะพอสังเกตได้ แล้วก็ดวงจันทร์จะครึ่งดวงแถวๆประมาณวันที่สิบเอ็ดธันวาคมนะครับ หลังจากนั้นดวงจันทร์ก็จะเดินทางผ่านกลุ่มดาวต่างๆ หลายๆกลุ่มเนาะ แล้วก็เกิดดวงจันทร์เต็มดวงในวันที่สิบเก้านะครับ ดวงจันทร์เต็มดวงวันที่สิบเก้า ซึ่งครั้งนี้เป็น micro full moon ด้วย ซึ่งก็คือเป็นดวงจันทร์ครั้งที่ไกลโลกที่สุดในรอบปีอยู่นะครับ ก็เราเรียกว่า micro full moon นะครับ ทีนี้สำหรับเดือนนี้ก็จะมีปรากฏการณ์ฝนดาวตกให้ให้ทุกๆท่านได้ดูเหมือนกันนะ ก็จะเป็นช่วงประมาณวันที่สิบสี่นะครับ สำหรับวันที่สิบสี่ธันวาคม ดวงจันทร์เนี่ยเขาสว่างเกือบเต็มดวงเนาะ แสงแสงดวงจันทร์ก็จะรบกวนการดูฝนดาวตกนี้นะครับ นั่นก็คือฝนดาวตกกลุ่มดาวคนคู่เนาะ ซึ่งใจกลางของฝนดาวตกก็จะตกแถวๆดาวคลัสเตอร์พอลลักซ์ตรงบริเวณนี้นะครับ เอาล่ะ จุดสังเกตก็คือจะขึ้นกลุ่มดาวนี้จะขึ้นบนเวลาประมาณ สามสี่ ทุ่มนะครับทางท้องฟ้าที่ตะวันออกเฉียงเหนือนิดหน่อย นะแล้วก็สูงขึ้นไปบนท้องฟ้าเรื่อยๆนะครับ สูงขึ้นไปบนท้องฟ้าเรื่อยๆแล้วก็จะไปสูงสุดไอจุดจุดศูนย์กลางของ ฝนดาวตกนี้นะประมาณช่วงตีสองนะครับ อ่าซึ่งดวงจันทร์ก็จะตกช่วงประมาณตีสองเหมือนกันแล้วก็ ก็จะเห็นได้ตลอดทั้งคืนนะครับต่อทั่วไปก็จะประมาณราวๆสามทุ่มถึงประมาณราวๆตีสี่นะครับตีสี่ตีห้าก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้น โดยแสงจันทร์จะรบกวนถึงประมาณราวๆตีสองนะครับ เอาล่ะทีนี้เมื่อกี้เราก็พูดถึงส่วนของปรากฏการณ์ในช่วง หัวค่ำแล้วนะครับคราวนี้เราจะขยับมาที่ช่วงเช้ามืดกันนะครับก็จะขอขยับย้อนเวลาไปสักนิดหนึ่ง นะก็ สำหรับวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งดวงจันทร์เนี่ยก็จะอยู่ในเขตกลุ่มดาวหญิงสาวเนาะข้างๆดาวสไปก้านะใครอยากดูก็ดูได้นะวันที่หนึ่งธันวาคมช่วงเช้ามืดนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยดวงจันทร์ก็จะขยับ ใกล้ดวงอาทิตย์เรื่อยๆนะแล้วก็มองไม่เห็นอันนี้ก็คือจะเป็นช่วงครึ่งแรก นะทีนี้เราก็จะมาลองดูอีกฝั่งหนึ่งก็คือหลังจากดวงจันทร์ค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นดวงจันทร์เพ็ญในช่วงวันที่สิบแปด สิบเก้าถูกไหมครับวันที่สิบเก้า micro full moon ในเขตประมาณกลุ่มดาววัวเนาะหรือเราอาจจะเรียกว่า co moon ก็ได้เนาะเป็นดวงจันทร์ในช่วงเดือนธันวาคมก็เรียกว่า co moon ชื่อหนึ่งเหมือนกัน สำหรับ Native American เราเขาเรียกอย่างนั้นนะครับ ไปต่อกันเลย ทีนี้ก็ไปที่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองดวงจันทร์อาจจะไม่ได้มีตำแหน่งสำคัญอะไรแต่สำหรับดวงอาทิตย์มีตำแหน่งสำคัญในวันนี้นะครับก็ดวงอาทิตย์ผ่านตำแหน่งเขาเรียกว่า เหมายันนะซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดวงอาทิตย์เนี่ยเขาปัดใต้ที่สุดในรอบปีนะเห็นไหมครับว่าดวงอาทิตย์เนี่ยปัดไปทางใต้ที่สุดข้างตัว S มากที่สุดในรอบปีนะในวันที่ยี่สิบสองธันวาคมช่วงเวลาประมาณ อ่า ตีสี่สี่สิบแปดนะครับอันนี้เอ่อเวลาก็แล้วแต่ตำราแล้วแต่เล่มนะครับหลักๆก็คือเป็นประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองธันวาคมนะครับ เอาละหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะมาดูดาวกันต่อ นะเมื่อกี้ดวงจันทร์เนี่ยอยู่วันที่ยี่สิบสองนะขยับต่อมาเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า วันคริสต์มาสนะครับยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเนี่ยดวงจันทร์ก็จะเป็นดวงจันทร์ครึ่งดวงแล้วนะครับข้างแรม ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับสาม ยี่สิบเก้าก็จะมาใกล้ๆกับ ดาวสไปก้าแล้วก็สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับนี่ก็คือการเดินทางของดวงจันทร์ วันขึ้นปีใหม่เนี่ยวันที่หนึ่งมกราคมเนี่ยดวงจันทร์ก็จะไปเฉียดกับดาวอังคารนะครับใกล้กับดาวเทเรสด้วยก็อย่าลืมรอชมกันอีกทีละกันค่อยเล่าคลิปต่อๆไปนะครับ อันนี้ก็คือการเดินทางของดวงจันทร์นะครับ ในรอบ ในรอบหนึ่งเดือนนี้นะครับทีนี้เราจะพาทุกๆคนมาดูเรื่องของดาวเคราะห์กันบ้างดีกว่า นะสำหรับ ในช่วงเช้ามืดเนี่ยดวงจันทร์เนี่ยก็ อย่างที่บอกนะครับดวงจันทร์เขาอยู่ ทางฝั่ง หัวหัวค่ำเนี่ยช่วงประมาณกลางกลางเดือนนะครับเอาล่ะ ทีนี้ดาวเคราะห์เรามีอะไรให้เห็นบ้างล่ะช่วงต้นเดือนธันวาคมเนี่ยดาวเคราะห์เนี่ยฝั่งเช้ามืดไม่มีเลยนะครับ เอ่อแต่ว่าจริงๆแล้วก็จะมีดวงหนึ่งที่กำลังค่อยๆสูงขึ้นมานั่นก็คือ ดาวอังคารนะครับดาวอังคารก็อยู่ในเขตกลุ่มดาวคันช่างแล้วก็ค่อยๆขยับมาเรื่อยๆนะครับ เขาเดินทางมาเรื่อยๆช่วงประมาณกลางๆเดือนก็จะเข้าสู่เขตกลุ่มดาวแมงป่องนะครับ แล้วก็จะไปเฉียดเฉียดกับดาวดวงนี้นะครับแอนทาเรสหรือว่าดาวคู่แข่งดาวอังคารนะคู่แข่งมาโผล่ตรงนี้นี่เองนะครับเอาล่ะอยู่ในเขตกลุ่มดาวแมงป่องนั่นเองสีแดงเหมือนกันเลยครับแอนทาเรสแอนทาแปลว่า แปลว่าแบบตรงข้ามเนาะแอเรสคือดาวอังคารนะครับเอาล่ะแอนทาเรสสีแดงแข่งกันเลยแต่ว่าดาวอังคารอันดับความสว่างรอบนี้ หนึ่งจุดห้า เนาะ แอนทาเรส หนึ่งจุดหนึ่ง ก็แอนทาเรสสว่างกว่านะรอบนี้แต่ว่าไม่ใช่ทุกครั้งนะบางทีดาวอังคารก็สว่างกว่านะครับ เอาล่ะนี่ก็คือในช่วงของ นี่ในช่วงของเช้ามืดนะทีนี้พาทุกๆคนขยับไปเป็นช่วง หัวค่ำบ้างล่ะ หัวค่ำประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งเนาะดาวเคราะห์นี่มีให้เห็นหลายดวงเลยก็ทุกคนรอดูเลยนะทางทิศตะวันตกเฉียงมาทางใต้นิดนึง ก็จะมีดาวเคราะห์เรียงกันสามดวงสวยงามในช่วงนี้ใครใครๆก็อาจจะเห็นดาวสว่างสามดวงพาเหรดกันอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับดวงล่างสุดคือดาวศุกร์ ต่อด้วยดาวเสาร์อยู่ตรงกลางสว่างขึ้นไปคือดาวพฤหัสบดีนะครับ อันนี้ก็จะเรียงกันตั้งแต่ต้นเดือน หลังจากนั้นก็จะมี ดวงจันทร์ขยับมามาเฉียดเฉียดอย่างที่บอกนะก็คือ เจ็ด แปด เก้า นะครับเจ็ดเป็นดาวศุกร์แปดดาวเสาร์เก้าดาวพฤหัสบดีนะครับก็อย่าลืมรอชมกันอีกทีละกัน นะและทีนี้ยังมีต่อก็คือจะมีหลังจากนั้นก็จะมีดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่งเนี่ยโผล่ขึ้นมานะ อ่ะแต่ว่าอันนี้อาจจะดูยากนิดนึงเนาะเพราะว่าใกล้ขอบฟ้าที่ตะวันตกเฉียงใต้มากๆเลยเนาะมีเวลาแป๊บเดียวซึ่งก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็นนะนั่นก็คือดาวพุธนะครับ อ่ะดาวพุธเนี่ยก็จะเริ่มเห็นตั้งแต่ประมาณราวๆประมาณวันที่สิบห้าเป็นต้นไปนะดาวพุธก็จะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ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 เนี่ยนะครับนี่ดาวพุธมาเจอกับดาวศุกร์นะใกล้กันที่สุดเลยประมาณราวๆสี่องศาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะวันที่ยี่สิบเก้านะครับ เห็นไหมว่าดาวพุธอยู่ใกล้ๆดาวศุกร์ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้สว่างเท่าไหร่ นะ แล้วหลังจากนั้นดาวศุกร์ก็จะไปอ้อม หน้าดวงอาทิตย์แล้วนะครับดาวพุธก็จะมาวิ่งตามลงไปนะแล้วก็ดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์ก็กำลังจะหล่นลงมา สำหรับใครอยากถ่ายรูปดาวเคราะห์ชุมนุมกันประมาณสี่ สี่ดวงเนาะหกโมงเย็นช่วงสิ้นปีนะครับก็อย่าลืมรอชมอีกทีแล้วกัน นี่เลย นะครับอันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับในส่วนของ ดาวเคราะห์นะครับต่อไปในเรื่องของทางช้างเผือกเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่ใจกลางทางช้างเผือกเนี่ยอยู่แถวๆกลุ่มดาวคนนีธนูกำลังจะตกเนาะทางช้างเผือกตรงส่วนเนี่ยก็จะไม่เห็นนะครับเพราะว่าใกล้ขอบฟ้ามากๆเลย แต่ว่าอยากให้ทุกคนมองไปทางท้องฟ้าทางด้านทิศเหนือนะครับมองไปยังกลุ่มดาวค้างคาวแล้วก็บริเวณโซนกลุ่มสามเหลี่ยมฤดูร้อนนะที่กำลังจะตก อันนี้เป็นแนวทางช้างเผือกเนาะใครอยากดูทางช้างเผือกให้มองไปทางท้องฟ้าทิศเหนือช่วงหัวค่ำนะครับ ประมาณทุ่มทุ่มหนึ่ง ทีนี้ อ่าถ้าถ้ามันดึกขึ้นเรื่อยๆ เราจะเป็นยังไง นะครับ ก็ ก็จะเป็นเขตแถวๆกลุ่มดาวนายพรานนั่นเองนะครับ นี่คือกลุ่มดาวนายพราน ก็จะเป็นแนวทางช้างเผือกที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นเอง อ่ะเพราะฉะนั้นใครอยากดูทางช้างเผือกในช่วงนี้ ให้มองไปที่กลุ่มดาวค้างคาว แล้วก็กลุ่มดาวนายพรานนะครับ นี่คือกลุ่มดาวนายพราน และนี่คือกลุ่มดาวค้างคาวนะซึ่งกลุ่มดาวค้างคาวเนี่ยจะเห็นถึงประมาณครึ่งคืนนะประมาณราวเที่ยงคืนนะครับผม โอเค เล่าเรื่องกลุ่มดาวดวงจันทร์ฝนดาวตกกันมาเยอะแล้วนะครับ เอาล่ะ เราจะไปชมปรากฏการณ์ในเดือนนี้ไป เอาล่ะ ปรากฏการณ์สุริยุป ที่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ดวงจันทร์ปรากฏใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ สังเกตเห็นได้บริเวณทางขั้วโลกใต้นะครับ ประเทศไทยไม่เห็นนะครับผมลองดูแผนที่กันเลยดีกว่า เห็นไหมว่าผ่ากลางขั้วโลกใต้เลยเนาะอืม ซึ่งบริเวณตรงนี้แทบจะไม่มีใครเคยเห็นเลยทีเดียว ครั้งนี้เกิดสุริยุปราคาเต็มดวงประมาณ หนึ่งนาทีครึ่ง นะครับ แล้วก็ สุริยุปราคาบางส่วนเนี่ยก็จะเห็นทั่วไปในประมาณแบบตรงแถวๆออสเตรเลียตรงมุมๆนะครับ แล้วก็ บริเวณแอฟริกาทางตอนใต้นะมุมๆเหมือนกัน แต่อย่างนั้นก็ตามเนาะเห็นยากมากเลยเรามาดูกราฟิกกันดีกว่านะครับ อ่ากราฟิกเหมือนเดิมจาก อ่า time and date dot com นะครับ ก็ลักษณะ การเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงก็จะเป็นอย่างนี้ ตอนแรกก็เริ่มบังก่อนเนาะอ่ะแต่ แล้วดวงจันทร์ก็จะบังบังบังเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ และหลังจากนั้นดวงอาทิตย์ก็จะโดนบังมืดหมดเลย แต่จะบังแค่แป๊บเดียวประมาณนาทีครึ่งนะ และหลังจากนั้นก็สิ้นสุดปรากฏการณ์นะครับ อ่ะ กลับมาสว่างเหมือนเดิมเลย อันนี้ก็คือปรากฏการณ์เรื่องของสุริยุปราคาครั้งนี้ สำหรับประเทศไทยไม่เห็นนะครับ ใครอยากดูอาจจะต้องไปขั้วโลกใต้นะครับ โอเค ทีนี้ก็ปิดท้าย ต่อมาอีกประมาณสองเรื่องก็คือฝนดาวตกนะครับ สำหรับฝนดาวตกกลุ่มดาวคนคู่เนี่ยก็จะตกมากสุดในคืนวันที่ สิบสาม ต่อ สิบสี่ ธันวาคมเนาะ ซึ่งฝนดาวตกนี้กลุ่มดาวคนคู่จะขึ้นเวลาประมาณ สองสาม ทุ่มนะ อัตราตกสูงสุดในประเทศไทยเนี่ยประมาณ เก้าสิบ ดวง ช่วงตีสองถึงตีห้า แต่ว่ามีแสงจันทร์รบกวนก่อนตีสอง ก็ อย่าลืมมาชมกันนะครับสำหรับใครที่อยากดูฝนดาวตก และ อดพูดไม่ได้เลย ดาวหาง Leonard นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งสำหรับดาวหาง Leonard เนี่ยก็จาก earth sky dot org สำหรับดาวหาง Leonard ก็เป็นดาวหางสีเขียวๆแบบนี้ แต่ว่าอันดับความสว่างเขาไม่ได้เยอะนะ เขาเริ่มตั้งแต่อันดับความสว่างประมาณแถวๆมองด้วยตาไม่เห็นคือมากกว่าหก แล้วก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ อันดับประมาณราวๆสี่ สาม นะครับ เอาล่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้ใกล้โลกมากเท่าไหร่นะ มันต้องใช้กล้องโทรทัศน์ในการสังเกตนะครับ มองตาเปล่าอาจจะไม่เห็นนะ สังเกตยากนิดนึง นะครับ อันนี้เนี่ย เป็นเอ่อเป็นดาวหางที่น่าจะตำแหน่งดีที่สุดในการดูในปี สองห้าหกสี่ เลยนะครับ ซึ่ง จะเห็นช่วงไหน อันนี้จากเว็บนี้เขาก็รีวิวไว้ว่าตำแหน่งในช่วงวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ย ก็จะเห็นแถวๆใกล้ๆดาวอาร์คทูรุสนะครับ หรือว่าดาว อันนี้เลยดาว คนเลี้ยงสัตว์นะ ใกล้ๆกับบิ๊กดิปเปอร์หรือว่ากลุ่มดาวหมีใหญ่นั่นเองทางท้องฟ้าทางด้านเช้ามืดนะครับ ช่วงเวลาประมาณราวๆสัก ตีสองตีสามนะ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาแล้ว อันนี้ช่วงหนึ่งธันวา แต่ว่าตำแหน่งดาวหางมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เขาเชื่อกันว่าดาวหางเนี่ยมันจะสว่างขนาดไหน คือน่าจะสว่างราวๆอันดับความสว่างประมาณสี่ ซึ่งจริงๆมองด้วยตาเปล่าเนี่ยยากนะครับ ต้องไปอยู่ในที่ที่มืดจริงๆนะครับ จากกล้องถ่ายรูปก็ต้องใช้กล้องโทรทัศน์ถ่ายรูปร่วมกับกล้องถ่ายรูปที่เทคนิคพิเศษเท่านั้นนะครับ เอ่อ อันดับความสว่างสี่เนี่ยสว่างประมาณไหนก็ประมาณ ถ้าเทียบกับกลุ่มดาวนายพรานนะครับ ก็คือบริเวณที่เป็นฝ้า เอ็ม สี่สิบสอง ของนายพรานนั่นเองนะครับ เอาละ หรือว่าเนบิวลานายพรานนะครับ ทีนี้แล้วถ้าเกิดขยับไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งนะครับของดาวหาง Leonard นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ขยับไปเรื่อยๆ ดาวหาง Leonard ก็จะขยับ ต่อไป แล้วก็ไปผ่านวัตถุท้องฟ้าที่น่าสนใจนะ เขามีภาพถ่ายสวยๆของเว็บนี้มาเต็มเลย เดี๋ยว ก็ใครอยากดูก็ลองตามมาในเว็บนี้ทีนะ สำหรับมีเวลาในช่วงหัวค่ำเนี่ย ถึงประมาณวันที่แค่สิบธันวาคมเท่านั้นเองนะ ซึ่งขึ้นอยู่กับตำแหน่งของแต่ละสถานที่นะครับ อันนี้เล่าให้ฟังคร่าวๆ ซึ่งอันนี้เขาเป็นตำแหน่งของสหรัฐอเมริกาเนาะ ประเทศไทยเนี่ย มันอาจจะเวลาขึ้นตกเปลี่ยนไปกว่านี้นิดนึงนะ อันนี้เขาเล่าให้ฟังคร่าวๆ สิบธันวาคมนะ ก็จะเห็นช่วงนี้ หลังจากนั้นเขาก็จะไปอ้อมดวงอาทิตย์อยู่ข้างหลังนะ ช่วงประมาณวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ แล้วก็มาโผล่อีกทีช่วง สิบห้า สิบหก เนี่ยมาโผล่ทางท้องฟ้าทางช่วงหัวค่ำแล้ว ดาวหาง Leonard ก็จะมาโผล่ใกล้ๆกับดาวศุกร์ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมก็จะมาอยู่ใต้ดาวศุกร์นะ แต่ว่า สามสิบ นาทีหลังดวงอาทิตย์ตกเนี่ย คือมันสังเกตยากมากๆเลยนะครับ แล้วก็แสงไฟ เอ่อ แสงอาทิตย์ก็ยังไม่ได้หมดสนิทเนาะ มันคงแสงรบกวนเยอะมากเลย ใครอยากดูเนี่ย ก็รอถ่ายรูปดาวศุกร์คู่กับดาวหางกันเลยนะครับ เอาละ แล้วหลังจากนั้น สิบเก้า อันนี้เขาก็จะขยับไปทางใต้ลงไปอีกนะ อ่า แล้ว แล้วหลังจากนั้นก็คงสังเกตยากแล้วล่ะครับ เพราะว่ามันก็จะตกพร้อมๆกับดวงอาทิตย์แหละ นี่ก็คือเรื่องราวของ อ่า ตำแหน่งของดาวหางนะครับ และภาพก็คือภาพสวยๆเขาก็ถ่ายมาเต็มเลยนะ ตั้งแต่ การไปเฉียดกับ อ่า กาแล็กซี่ต่างๆนะครับ ซึ่ง มีภาพสวยๆให้ดูเยอะเลย อันนี้ให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อนละกัน โอเค ก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขในการดูดาวนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ